บทที่สามสิบ คุณศูนย์พาดิฉันไปฝากฝังคุณปิยนาถเพื่อให้เธอช่วยกวดวิชาให้ค่ะ ตอบตามตรงตามที่ศูนย์แนะนำ ทำไมคนอื่นไม่มีแล้วหรือถึงต้องไปฝากแม่นั่น เธอพูดเสียงลอดออกตามไรฟัน ในตาเป็นประกายแววโรจน์ราวกับในตาของนางเสือแม่ลูกอ่อนแลเห็นศัตรูที่จะมาแย่งลูกไปจากอก แก้วนิ่งเพราะรู้ดีว่าคำถามประโยคนี้ฟองฟ้าไม่ต้องการคำตอบ แม่นั่นคงรีบรับละสิเพราะจะได้มีโอกาสพบกับพี่สูนบ่อยๆนอกจากไปหาแม่ปิยนาถแล้วไปไหนกันอีกหรือเปล่า เรียบเคียงถาม เปล่าค่ะ ไปที่เดียว แล้วก็กลับอย่างนั้นหรือ ค่ะ ไปจมอยู่ได้ทั้งครึ่งวันค่อนวันเราไม่รำคาญบ้างหรือยังไงเขาไม่ทิ้งให้นั่งเหงาอยู่คนเดียวหรือ ฟองฟ้าฉลาดพอที่จะไม่ถามว่าศูนย์กับปิยนาถเลี่ยงไปสนทนากันตามลำพังบ้างหรือเปล่า ไม่ได้ทิ้งหรอกค่ะ หมายความว่าคุยอยู่กับเขาด้วยตลอดเวลาอย่างนั้นเหรอ เสียงที่ถามดีขึ้นเล็กน้อย ค่ะ ฟองฟ้าพยักหน้ารับรู้แล้วก็เอ่ยอนุญาตแก้วอย่างใจดีว่า จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไปเถอะ ส่วนแก้วพอได้ยินเช่นนั้นก็รีบเดินตัวปลิวผ่าไป รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ฟองฟ้ามองตามร่างนั้นไปอย่างครุ่นคิด ครั้นแล้วเธอก็บอกตนเองว่า แก้วนี่แหละจะเป็นผู้รายงานการเคลื่อนไหว ระหว่างศูนย์กับปิยนาถให้เธอล่วงรู้ต่อไปนี้เธอจะทำดีกับแก้วเพื่อประโยชน์อันนั้น เกือบพลาดไปแล้วถ้าไม่ซักถามมัวแต่หลงระแวง คอยระแวงนางเด็กแก้วดีไม่ดีแม่ปิยนาถคว้าเอาพิสูจน์ไปครอบครองเสียสบายใจเฉิบ ฟองฟ้าเตรียมอาศัยแก้วเป็นเครื่องมือพร้อมความขุ่นใจแคลงใจที่มีต่อแก้วก็ค่อยๆจางไป แก้วเต็มไปด้วยความสงสัยประหลาดใจเมื่อแลเห็นชายฉกรรจ์สามคนที่พาตัวมาเป็นแขกของศูนย์ทุกคนแสดงกริยาเคารพนบนอบต่อศูนย์เป็นพิเศษสิ่งสำคัญที่ทำให้แก้วสงสัยข้องใจก็คือเธอได้ยิน ชายที่มีวัยสูงกว่าเพื่อนเรียกศูนย์ว่าเจ้าล่า ชายทั้งสามได้สนทนาอยู่กับศูนย์ประมาณสองชั่วโมงเห็นจะได้ พอเขาพากันกลับไปแล้วแก้วก็เห็นฟองฟ้าเลี่ยงเข้าไปพบศูนย์ต่อมาเสียงหัวเราะอย่างเป็นสุขก็ดังลอดออกมาจากห้องนั้น ฟองฟ้าสนทนากับศูนย์เป็นครู่ใหญ่ ก็ออกมาเรียกคนใช้ไปประชุมที่ห้องกลางส่วนแก้วถูกศูนย์เรียกไปพบที่ห้องนั่งเล่น นั่งสิ เขาบอกให้เธอนั่งเสียงแจ่มใส สีหน้าแววตาบอกถึงความสุขที่มีอยู่อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แก้วทรุดตัวลงนั่งอย่างว่าง่าย และรอรับฟังคำพูดของเขาอย่างสงบสำรวม ฉันเรียกแก้วมาพบนี่ก็เพื่อให้แก้วเตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าข้าวของของแก้ว พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปผาหลวงตอนเช้ามืด ผาหลวง แก้วท่องทวน ถูกแล้ว ของที่แก้วจะเก็บไป ฉันหมายถึงพวกเสื้อผ้าเครื่องใช้ที่จำเป็นเท่านั้น เดี๋ยวฟองฟ้าเขาจะออกไปซื้อกระเป๋าเดินทางมาฝาก เด็กสาวรับฟังโดยไม่พูดอะไร แก้วดีใจไหม หากว่าได้พบท่าน ศูนย์ถามยิ้มยิ้ม ท่าน ปานแก้วนภา ทวนคำ พร้อมกับจ้องแป๋ว มองดูคู่สนทนา ก่อนที่เธอจะซักถามอะไร เขาก็พูดขึ้นก่อนว่า ใช่ ท่าน ท่านผู้เป็นเจ้าของกำไลที่แก้วสวมอยู่ โอ้ หมายความว่ามีผู้ช่วยท่านออกมาได้เหรอคะ ละล่ำละลักถามอย่างปีติตื่นเต้น ผู้ถูกถามจึงมองดูอย่างเอ็นดู เมื่อก้มศีรษะรับแทนคำตอบ แก้วดีใจเหลือเกินค่ะ ที่ท่าน ท่านจะเป็นอิสระพ้นจากความทุกข์ทรมาน ฉันรู้ว่าแก้วดีใจและขอขอบใจแทนท่าน แก้วรู้ไหมว่าท่านเองก็ดีใจเมื่อรู้ว่าแก้วอยู่ในความคุ้มครองของฉัน แก้วเป็นบุคคลที่ท่านอยากพบรองจาก รองจากใครคะ รีบซัก ลูกชายของท่าน เขาเน้นเสียงตอบ ดวงตาของแก้วเป็นประกายเจิดจ้า สุขใส ใบหน้าแดงซ่านด้วยความปิติ แก้วเองก็อยากพบท่านค่ะ แก้วรักเคารพท่าน ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาของท่านว่าเป็นยังไง แก้วรู้สึกเหมือนอยู่ใกล้พ่อ เมื่อได้พูดคุยกับท่าน แก้วบอกถึงความรู้สึกของเธอที่มีต่อเจ้าแสนฟ้า ณ เวียงพรม ซึ่งเธอรู้แต่ว่าเป็นสุภาพบุรุษสูงอายุที่น่าสงสาร ท่านก็คงมีความรู้สึกไม่ต่างไปกว่าแก้ว ท่านรอคอยการพบแก้วเหมือนคอยลูกสาวคนหนึ่ง เขาบอกเธอเสียงอ่อนโยน แฝงไปด้วยความปราณี เออ ตกลงมะรืนนี้ คุณปิยนาถคงคอยแก้ว เด็กสาวเปลี่ยนเรื่องใหม่ พอได้ยินคำว่าคุณปิยนาถ สีหน้าแววตาของศูนย์ก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะเขารู้สึกใจหาย อาลัยเธอมิใช่น้อย ที่จะต้องจากเธอไปห่าง เดี๋ยวฉันจะไปบอกเธอให้รู้ ว่าเรามีความจำเป็นจะต้องจากกรุงเทพไปด่วน แล้วแล้วเราจะกลับมาที่นี่อีกไหมคะ เลียบเคียงถาม อาจจะมาแต่จะเป็นการมาเที่ยวเพียงครั้งคราวเท่านั้น ผาหลวงเป็นบ้านของเรา เราจะอยู่ที่นั่นและตายที่นั่น ทำไมมีอะไรที่ทำให้แก้วไม่อยากจากกรุงเทพไปอย่างนั้นหรือ ศูนย์ย้อนถามในตอนท้ายอย่างแคลงใจ แก้วรีบส่ายหน้าปฏิเสธและอธิบายให้เขาเข้าใจว่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แก้วถามไปอย่างนั้นเอง แก้วไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน แก้วมีแต่คุณศูนย์เป็นที่พึ่ง คุณศูนย์ให้แก้วอยู่ที่ไหนแก้วก็จะอยู่ที่นั่นค่ะ คำอธิบายซื่อๆและฝากเนื้อฝากตัวของแก้วทำให้ศูนย์เอื้อมมือออกไปตบศีรษะเล็กๆเบาๆ ขอบใจเมื่อแก้วเป็นขวัญหล้าอินสวง น้องสาวของฉัน ฉันอยู่ที่ไหน แก้วก็ต้องอยู่ที่นั่นเป็นการถูกต้องแล้ว แก้วยิ้มน่ารักมองศูนย์อย่างเคารพบูชา หากฟองฟ้ามาแลเห็นหรือได้ยินคำพูดของคนทั้งสอง เธอคงจะกลับหวาดระแวงชิงชังแก้วขึ้นมาอีก คุณน้อยวโรดมรู้สึกผิดหวังมิใช่น้อย เมื่อศูนย์มาอำลาธิดาของหล่อนเดินทางไปต่างจังหวัด ซึ่งเป็นเหตุให้หล่อนหมดหวังที่จะได้เห็นน้องสาวของเขา ตามที่หวังไว้ว่าจะมีโอกาสได้เห็นอย่างแน่นอนในวันมะรืนนี้ น้องของคุณศูนย์คงไปด้วยสิคะ หล่อนตะล่อมถาม ครับ คุณครูเลยเตรียมตัวเก้อ คุณน้อยกลบเกลื่อนรอยพิรุธด้วยผิดหวังด้วยการเลิกเยาธิดา แล้วถามเขาอีกว่า ไปแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาคะ ยังไม่มีกำหนดครับ ผมคงต้องอยู่ที่นั่นจนกว่าคุณลุงของผม ท่านจะทุเลาจากอาการป่วย ศูนย์ตอบเป็นกลาง เขายังไม่กล้าเปิดเผยความจริง เพียงเพราะเพียงเอ่ยปากอำลา เขาก็แอบเห็นใบหน้างดงามของปิยนาถถอดสี คุณน้อยสนทนาอยู่ด้วยอีกครู่หนึ่ง ก็ขอตัวเลี่ยงไป ทิ้งให้ธิดาสนทนากับศูนย์ตามลำพัง ด้วยพอจะรู้ความปรารถนาของหนุ่มสาวทั้งสองดี คุณศูนย์พบพี่โนหรือยังคะ ปิยนาถเป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อน เมื่อต่างฝ่ายต่างเงียบไป ยังครับ พี่โนคงยังไม่ทราบเรื่องนี้ เธอเดา เขาก้มศีรษะรับ ครับ มโนยังไม่ทราบ ขวัญหล้าฝากให้ผมมาลาคุณ ฝากให้ผมมาลาคุณแทน ด้วยบอกว่าเสียดายที่ความจำเป็นทำให้ยังไม่มีโอกาสมาเป็นลูกศิษย์ของพี่สาว ศูนย์เน้นคำว่าพี่สาวอย่างมีความหมาย ปิยนาถจึงหน้าแดง อาจจะนานสักหน่อยก็ได้ที่เราจะไม่ได้พบกัน คุณปิยนาถจะคิดถึงผมบ้างไหม ชายหนุ่มเปลี่ยนเรื่องใหม่ พร้อมทั้งมองดูคู่สนทนาอย่างรอคอยคำตอบ ปิยนาถหลบตาต่ำ ก้มหน้านิ่ง เธอจะบอกเขาได้อย่างไรว่า เพียงได้ยินคำอำลา เธอก็รู้สึกใจหาย อาลัยอย่างสุดซึ้ง ราวกับเธอและเขาจะไม่มีโอกาสได้พบกันอีก ผมทราบดีว่าบางครั้งแม้จะเป็นการรักษามารยาทหรืออะไรสักอย่างก็ตาม ย่อมลำบากมิใช่น้อย หากเราจะต้องพูดปด ฉะนั้นคุณปิยนาถไม่ต้องตอบผมก็ได้ ศูนย์พูดอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วก็หัวเราะออกมาเบาๆ คลายย้อหยันสมเพชตนเอง คุณศูนย์คิดว่าฉันจะตอบคุณว่ายังไงคะ หักความอายถามเขา เมื่อรู้ว่าเขากำลังเข้าใจเธอผิด ตรงกันข้ามกับความรู้สึกอันแท้จริงของคุณ เพื่อมารยาท ทำไมคุณศูนย์ถึงได้คิดว่าฉันจะตอบเพื่อมารยาทล่ะคะ มันไม่ยุติธรรมจนนิดเดียว เธอไม่กล้าสบตาเขาเมื่อพูดเป็นเชิงตัดพ้อ ปิยนาถ ศูนย์อินสวงพิมพึมพำอย่างปีติตื่นเต้น คุณกำลังจะทำให้ผมเข้าใจว่าคุณคิดถึงผมใช่ไหม ใช่ค่ะ หากคุณศูนย์คิดถึงฉัน เช่นเดียวกับที่คิดถึงพี่โน ดึงเอามโนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เป็นการแก้ขวย แต่กระนั้นเสียงก็ยังแสนเบา ความคิดถึงที่ผมมีต่อคุณ แตกต่างกับที่ผมคิดถึงมโน เพราะผมคิดถึงเขาอย่างเพื่อนคิดถึงเพื่อน แต่สำหรับคุณไม่ใช่เช่นนั้น เขาเน้นเสียงหนักในตอนท้าย แล้วก็ทอดเสียงพูดต่อไปว่า มันลึกซึ้งกว่านั้น ใบหน้างดงามของปิยนาถร้อนวูบวาบ แก้มทั้งสองเป็นสีชมพูระเรื่อ ดวงตาเป็นประกายวาวระยับ คุณเชื่อผมไหม เสียงของศูนย์ดังขึ้นอีก ปิยนาถนิ่ง พอจะตอบรับก็ไม่ได้ จะปฏิเสธก็ไม่ได้อีกเช่นกัน การนิ่งของคุณผมจะถือว่าเป็นการตอบรับ เขาสรุปเข้าข้างตนเอง พลางเอื้อมมือออกไปจับมือเล็ก นุ่มนิ่มของเจ้าของบ้านสาว มากำไว้เบาๆ อย่างทนุถนอม ปิยนาถอยากจะดึงมือเขากลับมา แต่ไร้เรี่ยวแรงที่จะทำเช่นนั้น ผมเข้าใจถูกต้องแล้วใช่ไหม นางสาววโรดมยังคงก้มหน้านิ่ง ทำไมคุณไม่พูดอะไรบ้าง ปล่อยให้ผมพูดอยู่คนเดียว ต่อว่าเสียงอ่อนโยน ฉันไม่ทราบว่าจะพูดอะไรนี่คะ โต้ตอบอุบอิบ งั้นผมจะพูดใหม่เพื่อให้คุณพูด สัญญาได้ไหมว่า นอกจากคิดถึงผมแล้ว คุณจะไม่ลืมผมเร็วเกินไปนัก ส่วนผมขอสัญญาว่า ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลคุณสักเพียงใดก็ตาม ผมจะไม่ลืมคุณปิยนาถชั่วชีวิต คุณศูนย์ หัวใจดวงน้อย อุทานอย่างปลื้มปิติ คุณจะไม่พูดอะไรบ้างหรือ เขาทวงอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ เท่านี้เองหรือ คุณศูนย์จะให้ฉันพูดอะไรอีกล่ะคะ พูดว่าคุณจะไม่ลืมผมชั่วชีวิตเช่นเดียวกัน ฉัน ปิยนาถอึกอัก เอียงอาย ศูนย์อินสวง เจ้าพงสุริเยนณเวียงพรหม บีบมือน้อยที่อยู่ในอุ้งมือแข็งแรงของเขา พลางโน้มกายไปเบื้องหน้าเล็กน้อย และวอวอน ขอร้องด้วยเสียงแผ่วกังวาน นุ่มนวลว่า พูดสิปิยนาถ หากคุณเกลียดผม แต่ถ้า แต่ถ้าเกลียดก็อย่าพูด เอ้า เดี๋ยวนะงง พูดสิปิยนาถ หากคุณเกลียดผม แต่ถ้าเกลียดก็อย่าพูด เออ เด็กสาวเต็มไปด้วยความยุ่งยากลำบากใจ ทำไมมันลำบากยากเย็นนักหรือ ถามอย่างน้อยใจ อันเป็นเหตุให้ผู้ถูกถาม ต้องข่มความอาย ตอบเสียงแผ่วเบาแทบไม่ได้ยินว่า ฉัน ฉันจะไม่ลืมคุณศูนย์ค่ะ ไม่ลืมชั่วชีวิตด้วย ค่ะ ขอบใจและชื่นใจเหลือเกิน รักย่อมเข้าใจในรัก ถึงแม้ศูนย์จะไม่ปริปากบอกออกมาตรงๆเช่นนี้ ทั้งเขาและปิยนาถต่างก็รู้ซึ้งถึงความรู้สึกอันลึกล้ำที่มีต่อกัน เมื่ออยู่เบื้องหน้ากับปิยนาถ ดูเหมือนศูนย์จะลืมพันธะผูกพันที่มีอยู่กับฟองฟ้าบัวหลวงเสียสิ้น เขามองเห็นแต่ภาพเขากับปิยนาถเดินเกี่ยวก้อนกันสำรวจไปรอบๆผาหลวง ซึ่งเปรียบเสมือนอาณาจักรน้อยๆ ซึ่งมีเขาเป็นจอมราชัน พอทุกอย่างทางโน้นเรียบร้อยแล้ว ผมจะกลับมาและมีอะไรบางอย่างบอกคุณ ฉันจะคอยค่ะ ผมอยากได้ยินว่าน่าจะคอยมากกว่า ทำไมจะต้อง ผมขอร้อง ค่ะ น่าจะคอย ศูนย์ยิ้ม ในตาเป็นประกายพราวไปด้วยความสุข ที่เขาได้เจ้าพ่อตลอดจนผาหลวงกลับคืนมา และยังได้เป็นเจ้าของหัวใจของนางสาวปิยนาถวโรดมที่เขารัก พอกลับมาถึงบ้าน ความสุขก็สูญสลายไปจากศูนย์ ไม่ต่างอะไรกับการตื่นขึ้นมาจากความฝันพบความจริง เพราะพอก้าวขึ้นบันไดตึก ฟองฟ้าก็ปราดออกมาต้อนรับ พี่ศูนย์หายไปไหนมาคะ น้องกลับมาจากซื้อของ ถามใครก็ไม่มีใครรู้ พี่ไปธุระมา เขาตอบสั้นๆ รู้ทันทีว่าแก้วไม่กล้าบอกฟองฟ้าว่าเขาไปพบปิยนาถ น้ำเสียงที่ตอบของศูนย์ทำให้ฟองฟ้ารีบชี้แจงให้เขาเข้าใจว่า น้องเป็นห่วงพี่ศูนย์ค่ะ เกรงว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้น เอ่อ ข้าวของทุกอย่างน้องจัดไว้เรียบร้อยแล้ว พอเช้ามืดเราจะออกเดินทางได้ทันที ขอบใจที่เธอช่วยดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อย พี่ศูนย์ทานอะไรมาหรือยังคะ น้องจะได้จัดเตรียมโต๊ะอาหาร ถามอย่างอ่อนหวาน แววจงรักภักดีจากดวงตาทั้งคู่ของฟองฟ้าที่ทอดจับมายังเขา ทำให้ศูนย์ต้องถอนใจยาวลึก อดเวทนาเธอไม่ได้ ดังนั้นเสียงของเขาจึงอ่อนลงเมื่อตอบและถามว่า พี่ทานมาแล้ว เธอล่ะ น้องรอพี่ศูนย์ค่ะ พี่ขอโทษ จัดแจงชวนเด็กๆทานกันเสียเถิด ป่านนี้คงหิวแย่ ความจริงเมื่อเห็นเลยเวลาก็ไม่ควรรอพี่ พวกเด็กๆน้องเขาทานกันแล้วค่ะ อยู่แต่น้อง งั้นก็ไปทานเสีย พี่ขอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวจะไปเป็นเพื่อนคุยกับเธอที่ห้องอาหาร เพียงแค่นี้ ฟองฟ้าบัวหลวงก็เดินตัวปลิวไปยังห้องอาหารด้วยใบหน้าแช่มชื่น จบบทที่สามสิบ